โอเคผมเรามีรายงานสื่อมาว่าเออตอนนี้ได้มีการเออมีกล้องนะครับรุ่นใหม่นะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปรับกล้องกันนะครับตอนนี้เราต้องเออมีรถก่อนนะผม เออรถคันเก่าโดนโดนบึ้มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเออหารถใช้ดีๆนะผมสักคันหนึ่งนะครับนี่ครับ <laughs> มีรถดีๆใช้แล้ว โอ้รถหุ้มเกาะด้วยนี่กูจะไปถ่ายข่าวหรือว่ากูจะไปเอ่อทำสงครามเนี่ยเอ้ยข้างบนนี่มองดีๆนะผมเนี่ยครับมันไม่ใช่ปืนนะครับผมมันเป็นกล้องนะครับเขาเรียกว่ากล้องติดรถนะครับผมเนี่ยครับเหมือนเออ เหมือนกล้องที่ Google เขามาถ่ายเออถ่ายแมปนะผมในพื้นที่นะผมเดี๋ยวเราเออจะไปรับกล้องตัวใหม่นะครับผมเขากล้องแคนนอนนะครับอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถูกทางเลยเนี่ยเนี่ยต้องไปทางนี้นะผมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหรถผู้สื่อข่าวขับยากจังเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเออเดี๋ยวเราจะนำทีมงานของเราไปรับกล้องกันนะครับนี่ผมเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้กล้องเล็กนะผมเขาเรียกว่าเออเนี่ยครับเขาเรียกว่ากล้องมือนะครับผมเนี่ย จับง่ายจับง่ายสะดวกนะครับผมเราเออจะเข้าไปเอากล้องตรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวคนจะตกใจนะครับผมแบบเขาเป็นคนไม่สู้กล้องอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปถ่ายเขาเดี๋ยวจะเกิดอาการแบบว่าเออโดนลุมประชาทัณฑ์อะไรแบบนี้นะครับผมฉะนั้นเราต้องเออเข้าไปแบบเงียบๆนะครับ อันดับแรกนี่ช่างกล้องข้างบนนี่ต้องจัดการเลยครับเขาเป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งมากนะครับผมเพราะว่าเออเขามีสายตาที่เฉียบคมนะผมเราต้องใช้กล้องยาวนะครับนี่ครับแคนนอนนะครับปีสี่พันนู่นนะอุ้ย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  ส่วนนี้เขาเรียกว่าระบบพรางตัวนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เออตากล้องคนอื่นได้เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับถ่ายรูปแรงไปหน่อยครับโอ้ยโอเคครับเริ่มเริ่มตื่นตระหนกตกใจกันแล้วนะครับ มึงเห็นได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย มันรู้แล้วว่าเรามาถ่ายรูป ยังครับเขาเขายังไม่รู้ว่าเราอยู่อยู่ตรงไหนนะผมแต่ เออ เรียบร้อยครับนอนไปอีกหนึ่งคนเนี่ยผมตอนนี้น่าจะระวังตัวกันแจแล้วนะครับ เอ้ยเอาเออเอาทีมเอาทีมงานเอออากาศเราขึ้นไปชมหน่อยนะครับผมว่าคนถ่ายรูปเราอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเออต้อง action เอ้ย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 โอ้ย ลุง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 จะถือลุงจะถือกล้องมาถ่ายแบบนี้ผมไม่ได้ลุง นี่นี่ โอ้ยพอถ่ายเยอะๆแล้วหน้าก็เริ่มฝ้านะครับพอดีว่าแพ้แฟลชนะครับผมเอ้ย อุ้ยฟรีหมดฟรีหมด ฟรีหมดลุงแค่มาถ่ายแค่มาเก็บภาพไปทำข่าวลุงไม่ต้องเออไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้ โอ้ยลุง ลุงถ่ายรูปผมแรงมากเลย โอเคครับเดี๋ยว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 หนีออกพื้นที่แป๊บนึงนะผมเดี๋ยว แบบนี้ไม่ดีแล้วนะครับแถวนี้มันเถื่อนมากเลยครับโอ้คนแถวนี้เขาชอบเออแคปแคปรูปไปลงโซเชียลนะผมเพราะ ต้องออกมาก่อนนะไม่อยากเออไม่อยากโดนถ่ายรูปเยอะนะครับ เนี่ยผม โอเคครับ รอดแล้วครับรอดจากเออฝีมือช่างกล้องเลยครับ เนี่ยคนแถวนี้เขาชอบ photobomb นะครับไม่ดีนะครับ อย่าเก็บภาพเราไปแบบไม่สวยอะไรแบบนี้ล้มแบบปากหางหน้าเหวอไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นเราเออเราเราเราต้องซุ่มเข้าไปอีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เราเอากล้องเล็กไปดีกว่านะครับเอากล้องยาวถ่ายเลยครับแบบนี้แหละครับโคตรจ้าบ เฮ้ยเอากล้องสั้นดีกว่ากล้องยาวมันจะดูโหดร้ายเกินไปนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรา เฮ้ยมันเริ่มห่างกันแล้วกล้องยาวด้วย <laughs> สรุปกูจะเอากล้องยาวหรือกล้องสั้น ไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับผมไม่รู้ตัวด้วย ไม่เห็นครับสภาพนี้ไม่เห็นแน่นอนครับโหมซุ่มมาเงียบแบบนี้ ไม่มีอยู่แล้ว เออยู่ไหนบทไม่มีแล้วหรือเปล่า เมื่อไหร่เรื่องจะซาเนี่ยฮะ เราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะลอบเข้าไปเก็บภาพแล้วครับกูยังไม่กูยังไม่หยุดกับช่างกล้องอีก
Settling down. Yo, cartel gunman. We're good.
เดี๋ยวกูจะได้
Right container.
ไปได้กล้อง Canon Pro ไหมครับตอนนี้ อยากได้มากเลยครับอยู่ข้างในเนี่ยครับ ร้อยสามสิบเก้า สามสิบแปด เดี๋ยวตรงนี้มีไหมเดี๋ยวเราต้องซูมเข้าไปดูนะผม แวบ มันใช่ไหมวะนะ มันกดอะไรดูคลื่นความร้อน นิด ไม่เห็นคนเลย มันเออมันโดนบังหมดเลยครับ อันนั้นใช่ป่าวงึกงักนั่นแหละ ไม่น่าใช่ครับ <laughs> อย่าอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับตอนนี้เออเรื่องก็เริ่มซาแล้วครับทุกคนเริ่มลืมเราไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> ใครเขาอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยอย่างนี้ต้องเดินไปเก็บเงียบๆไปได้ปะ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ <laughs> มามาแล้ว อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวนะผม มึงอยู่ข้างในแล้วกูจะไปอุ้ยได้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 เก็บภาพได้ง่ายๆเลยครับตรงนี้ไม่มีคนนะผม คือเอ้ยจะไปติดหมวกกันน็อก เกือบเนี่ย
Okay, we're cool.
เอาผมเราเราแทรกซึมเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเออตะเวนเก็บภาพนะครับผม เออข้างในนี้มีตัวหนึ่งนะผม เฮ้ย โดนโฟโต้บอมแล้ว นอน แล้วว่าแอบถ่ายนะผม ข้างในอีกตัวนะครับผมอย่าให้ได้รู้ตัวนะครับ เป็นการเก็บภาพนะผมเดี๋ยวเราจะเอาไป ลงเออลงโซเชียลนะครับผมบอกพวกมึงอายกันหมดแน่อืออายกันหมดแน่ เฮ้ยนี่อีกตัวนึงนี่อีกตัวนึงเดี๋ยวเราต้องถ่ายตอนหน้าเวอร์ๆเลยครับ เออคุณลุงครับ เออมีของรางวัลมาให้นะครับผมนี่คือเออของสนับสนุนนะครับของสมน้ำหน้าคุณนะครับผมเดี๋ยว เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องเซตไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเออ ความความความมันนะครับผม
I'm placing a mine for a supply credits.
ไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราเราเรางี้แล้วนี่ครับอือหือได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินนี่หว่า
You're gonna get
ไม่เป็นไรครับ
back.
เดี๋ยวเรามาเก็บปืนก่อนนะครับมาเก็บปืนเรามาเก็บกล้องนะครับผมเก็บปืนมันจะดูฟังดูโหดร้ายเนี่ยไม่ดีเนี่ยครับ ครับโอเคครับ
Awesome.
ได้มาแล้วโอ้โหเนี่ยครับกล้อง
I could put this
กล้อง เอส เอ จี ครับผม สิบสองด้วย เนี่ยครับอันดับ <laughs> อันดับต่อไปนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ให้เขารู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง <laughs> เราต้องล่อเขามานะครับโดยการเออ มันมันทำไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม ต้องล่อเขามาด้วยแบบนี้เนี่ยผม เออเนี่ยปี๊บปี๊บ ได้ยินกันทั้งโคตรทั้งตระกูลนะผมมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาเขาไม่ออกมา ไม่เอาอะไรแล้วครับ โอ้ยลุงกูนอนสบายแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหปากสั่นด้วยลุงขอโทษนะครับ ขอขอถ่ายรูปก่อนนะครับลุงเชะ ยังไม่จบยังไม่จบโอ้โหโอเคผมแล้วได้กล้องที่เราต้องการมาแล้วนะครับ อย่างนี้ต้องไปหาเพิ่มนะครับไปหากล้องเพิ่มดีกว่าครับ ตอนแรกคิดว่าจะไปหากล้องเพิ่มนะครับตอนนี้เออเราเราขาดอุปกรณ์นะผม เดี๋ยวเราเออต้องไปหาแบบเราต้องเราต้องไปหาอุปกรณ์เสริมแต่งกล้องนะผมอย่างเช่นเลนส์อย่างเช่นอะไรพวกเนี้ยครับตอนนี้เราก็ต้องจะไปเออไปกับทางอากาศนะผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นพื้นที่ป่าไงมันเดินทางลำบากนะครับนั่นคือหมู่บ้านที่เราจะไปเอากล้องนะครับผมโดยวิธีการลงนี่ลงแบบไม่ธรรมดาต้องโดดลงไปครับ เยี่ยมครับเอ้ยเอาเกือบไม่ทัน อีกนิดเดียวที่จะหัวโมงโลกเลยโอเคครับกล้องเออชิ้นส่วนกล้องอยู่ข้างหน้าเลยเองนะครับอีกอีกหนึ่งร้อยกว่าเมตรเองนะครับผมเนี่ยครับเราต้องเออพางไปกับสภาพกลมกลืนทางทางธรรมชาตินะครับ <laughs> อะไรคือพูดอะไรไปเรื่อยหมดเลยครับจะแอบเข้าไปไงเนี่ย เนี่ยเราอย่าให้เขารู้นะอุ้ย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  ข้างบนข้างบนมีกี่ตัวไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเออ เนี่ยผู้ผู้สื่อข่าวทางอากาศผมเนี่ยครับ เนี่ยครับหนึ่งโอ้โห
Sniper, top of the tower.
มึงอยู่ซะสูงเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเออเราจะทำการเออแท็กโดยรวมนะผมเนี่ยเห็นทั้งเกาะแน่นอนครับเนี่ยมาร์ฟ
I asked the rebels to do a recon of the area.
เห็นหมดเลยเนี่ยครับอยู่ข้างล่างนั่นตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป photobomb มาดีกว่านะครับโอ้เนี่ยผมแหมอุ้ย อุ้ยหน้ามันมืดหน้ามันมืดเราจะไปแบบเงียบๆนะผม เสร็จไปแล้วหนึ่งเออข้างบนโอ้ตรงตรงนี้มีอีกมีอีกหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราจะไปเออจ้องถ่ายรูปเขานะครับ ลุงอยากดังเปล่าอยากดังช่อง LazyFox ป่ะลุงมาเนี่ยครับเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำลุงลุงดังนะครับ ดังแบบดังจึกเลยครับเนี่ยครับลุงอยากดังช่อง LazyFox เปล่าเนี่ยช่อง LazyFox เขาเออ เขา <laughs> เนี่ยครับ ลุงครับเออลุงคิดยังไงกับการที่เออรัฐบาลเอาเงินงบประมาณหนึ่งร้อยล้านไปจ้าง blackpink มาโปรโมทประเทศนะครับมันก็ดีไม่ใช่หรือตอนนี้เนี่ยมันมีโควิดระบาดเศรษฐกิจเราก็ย่ำแย่เพราะฉะนั้นเราต้องเอา blackpink เข้ามาโปรโมทประเทศให้ชาวต่างชาติเข้ามาลุงคิดไปครับว่าเขาจะมาไหมลุง ลุงตอบกวนตีนลุงลุงไปนอนเลยนะลุงโอเคครับลุงเขาหลับสบายแล้วครับต่อไปเราไปเอาเออเลนส์กล้องกันดีกว่าครับโอ้โห สปอตไลท์มันมันเจอจ้าซะเหลือเกินครับไม่ดีนะผมเดี๋ยวเออแบบนี้เราต้องถ่ายมืดๆเลยให้ภาพมันดู real นะผมแสงไฟไม่ต้องมีเยอะนะผมเราชอบแบบแสงสลัวสลัว มันถ่ายหนังโป๊เลยแบบเนี้ยทุยอะไรวะโอ้ช่างกล้องไม่ได้ทำงานเลยเอาเออให้ช่างกล้องเราทำงานหน่อยนะครับผม นี่ผมให้ช่างช่างกล้องเราเอออุตส่าห์เรียนจบมาสูงผมให้ช่างกล้องเรามีมีงานทำหน่อยนะครับโอ้ยอันนั้น มันอยู่ด้วยกันนะทำไงดี เนี่ย เออเอ้ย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 
Down. They're gonna see you.
เดี๋ยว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  คุณลุง คุณลุงขี้สงสัยอ่ะคุณลุง ผมรู้คุณลุงง่วง โอ้ยหมวกสามก็ไม่รอด ใส่หมวกกันแฟดเหรอ ใส่หมวกกันแฟดเหรอ
Found their amigo. Damn.
เนี่ยเริ่มแล้วครับ เริ่มแตกตื่นแล้ว ลุงใส่หมวกกันแฟดเหรอแฟดผมแรงมาก ส่องที่ตากระเด็นน่ะ ลุงลุงเคยโดนถ่ายรูปทะลุไหมลุง ไปแล้วครับ ตรงนั้นตรงนั้นมีหนึ่งตรงนั้นมีอีกหนึ่ง
Unidad bird approaching.
เอ้า
Stay down.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟหมดไฟหมดไฟหมด ลุงอย่าตื่นเต้นลุงอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
Copter, get down.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอปเตอร์มาคอปเตอร์มา เนี่ยโอ้คอปคอปเตอร์อยากโดนถ่ายรูปเหมือนกันเนอะ ผมผมชอบถ่ายเออผมชอบถ่ายมุมสูงแล้วลุง เนี่ยครับชอบถ่ายมุมสูง โอ้
Smoke the helo.
โอ้โห โอ้ นัดเดียว
Good shooting. Let's clean up and move on.
นัดเดียวนี่จากคอปเตอร์นี่กลายเป็นนกอีก๋อยเลยครับ เออเนี่ยครับแฮกครับผม โอ้ยนี่ นี่คอมหรือถาดพิซซ่าเนี่ยโอ้มันดูมนมันดูเรียบ
Interesting. Got a document here mentioning Las Altera's main chapel in Espiritu Santo.
เนียนเหลือเกิน เนี่ยผมได้เออ
Let's go check it out.
ได้เออได้ได้ผู้รายงานสื่อข่าวใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเออ มาทำมาทำเออเก็บตัวเขานะครับผม
The rebels can pick up these supplies later.
มาเออมาจ้องเออปาปารัสซี่เขานะครับเอาแล้วอุปกรณ์แต่งปืนผมอยู่ไหนอ่ะเอ้ยแต่งกล้องแต่งปืนอะไรโอ้พลาดพลาดพลาดไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่เกมนี้มีปืนที่ไหนวะเกมนี้เป็นเกมน่ารักนะครับ ให้เขาเอาปืนมาเล่น กัน
Been wanting one of these.
นี่ได้มาแล้วนะครับ เฮ้ยข้างบนมีดีด้วยมีเฮลิคอปเตอร์ ต้องจัดสักหน่อยแหละครับเย้ ฟ้าผ่าอย่างสว่างเลยโอเคผมแล้วก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับผมหลายหลายนาทีแล้วนะครับงั้นก็เจอกัน part หน้านะครับผมเจอกันเมื่อผมขยันนะครับงั้นก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย นอนครับ หลับสบาย